อันนี้เป็นภาพวัยเด็กเลยครับ พี่ก็อยากสวยหรูดูแพงเหมือนในทีวีอะครับผม ที่เขาเสิร์ฟไวน์รินไวน์นะครับ สาขาเดียวที่ทำให้เราเป็นเช่นนี้ ก็ตัดสินใจเรียนการโรงแรมเป็นปัจจัยเบื้องต้นเลยครับ
กว่า สามสิบห้า ปี คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถด้านการบริหารจัดการที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นและพัฒนาสู่สากล เมล็ดพันธุ์แห่งความภาคภูมิใจจาก สิบ หลักสูตร กลายเป็นต้นกล้าวจก สู่ต้นไม้ใหญ่ที่เติบโตและแข็งแรงในอนาคต
ปรเมศวรจำรูญ การจัดการธุรกิจโรงแรมคณะวิทยาการจัดการรุ่น ห้าสิบสี่ ครับผม วันแรกก็ก็แปลกๆ เปิดโลกทัศน์เด็กมาจากไหนอะไรยังไง ก็ใช้เวลาพอสมควรในการปรับตัวครับ ช่วงนั้นต้องบอกว่ามันเป็นยุคเริ่มต้นของการจัดการธุรกิจโรงแรมนะครับ ก็เราช่างโชคดีก็ได้มีการบินเข้ามาด้วยนี่ขออ้างอิงนิดนึงก็รู้สึกผูกพันรู้สึกสนุกครับเพราะกิจกรรมเราเป็นกลุ่มน้อยๆ จะต้องร่วมกันกับการบินและอาจารย์ที่ค่อนข้างเข้าใจอยู่กันแบบครอบครัวเล็กๆครับ อันนี้เป็นภาพวัยเด็กเลยครับ พี่ก็อยากสวยหรูดูแพงเหมือนในทีวีอะครับผม ที่เขาเสิร์ฟไวน์รินไวน์นะครับ สาขาเดียวที่ทำให้เราเป็นเช่นนี้ ก็ตัดสินใจเรียนการโรงแรมเป็นปัจจัยเบื้องต้นเลยครับ คิดถึงการปูเตียงเลยครับ อันนี้คือครั้งแรกเลย การปูเตียงมีกี่แบบ เขาเรียกอะไร คำศัพท์ไม่รู้เรื่องเลย โอ๊ย ทำยังไง พับไม่เป็น ก็ใช้ประสบการณ์เอา อาจารย์ก็จะมีเทคนิคให้ว่าจะนำวิทยากรมาสอนอย่างไร ฝึกอย่างไร จนได้เชี่ยวชาญ ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบ เฮ้ย ต้องไปล้างห้องน้ำ ต้องไปแบบ ต้องไปดูแลแขกอะไรแบบนี้ คือเออ มันสนุกครับ มันสนุกคือถ้าตัวพี่นะครับ พี่ขอแบ่งเป็นสองอย่าง ตัวพี่ชอบการเรียนบุคลิกภาพนะครับ เพราะมันรู้สึกว่าเออเรามีการพัฒนาที่เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ ส่วนทักษะอื่นๆนี่เป็นเป็นแล้วแต่วิชาชีพของแต่ละคนเนาะ เราวัดกันไม่ได้ตรงนั้น บางคนชื่นชอบที่แตกต่างกันออกไป แต่สำหรับพี่อีกข้อหนึ่งก็คือการบัญชีหรือการเงินนะครับ ที่พี่ค่อนข้างที่รู้สึกว่ามันมีระเบียบมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนครับอันนี้ต้องบอกว่าพี่จากดินสู่ฟ้าจริงๆครับ จากไม่มีความรู้นะครับ ไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับการโรงแรม จนตอนนี้ถือว่าได้นำประสบการณ์ตรงนั้นมา มาใช้ในการทำงานทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ ยกเว้นเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เราต้องมาเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตจริงครับ เมาส์หน่อย อันนี้ขออ้างอิงนะครับอาจารย์ อาจารย์วีรพัฒน์ครับผม อาจารย์ไม่ดุนะครับ แต่อาจารย์จะต้องการให้ลูกได้ดีประมาณนั้น เนียบเนียบพอสมควรเลยครับ เหมือนเรา เขียนหนังสือตัวเท่ากันเลยครับ ต้องขอบคุณ อาจารย์วีรพัฒน์เป็นท่านแรกเลยนะครับผม แล้วก็บุคลิกภาพสวยดีอย่างนี้ อาจารย์นงเยาว์ครับ และอาจารย์ท่านอื่นๆที่หาโอกาสมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุนสตรีนานาชาติ ทุนไข่มุกอันดามันนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับ นอกจากขอบคุณเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ คือเราต้องขอบคุณกันอยู่แล้ว แต่การโรงแรมครับ คือการจัดการจริงๆ มันยากที่จะบอกความหมาย แต่ต้องขอบคุณว่าคุณสร้างคนแล้ว คุณพัฒนาคนมาแล้ว วันนี้ในส่วนตัวของพี่ก็ ทำได้อาจจะไม่สูงสุดใน องค์การโรงแรม แต่ก็ได้มาถึงครึ่งทางแล้วครับ ยิ้มไหว้ทักทาย สามคำนี้ครับ หลักๆเลยครับ ไหว้เราไหว้ไปแล้วทั้งยิ้มทั้งไหว้ด้วย ทักทายก่อนเราก็ลูกค้าก็พอใจแล้วครับ คำว่าเพื่อนสำคัญไหม สำคัญนะครับ ต้องยอมรับว่ารุ่น ห้าสี่ ที่จบมาเนี่ยพี่ๆปรองดองกันทุกคนนะครับผม ทุกคนสามารถไปด้วยกันได้ กลุ่มนี้ไม่มาไปอยู่กลุ่มนี้ไม่มี เป็นการกลุ่มเรียนนะครับ ไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวก สำหรับพี่แล้ว มันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้นะครับ การศึกษาในตั้งแต่ประถมถึงมหาวิทยาลัยครับ มันให้พื้นฐานให้ทักษะเราทั้งนั้น แต่ประสบการณ์เราย่อมได้มาจากการใช้ชีวิตในปัจจุบันโดยนำการศึกษามาประกอบครับ อย่างที่เขาบอกว่าปริญญาทำให้คนมีงานทำ ประสบการณ์สอนให้คนทำงานเป็นครับ อันแรกคือมั่น คือเป็นคนมั่นใจ บุคลิกภาพต้องมานะครับ มันเป็นสิ่งอย่างแรกเลยที่เรามอง ทุกคนต้องมองเรา ว่าเป็นอย่างไร เขาจะให้ความเชื่อมั่นไหม ข้อสอง ความเข้าใจ ยิ่งเราทำงานในส่วนของการบริการตรงนี้ เราต้องเข้าใจมากกว่าเดิม และก็สาม สุดท้ายเลย อารมณ์ของตัวเราเนี่ยแหละครับ มัน มันอาจจะควบคุมยาก บางทีหกหักบ้าง เหนื่อยบ้าง ล้าบ้าง เราก็ต้องปรับเปลี่ยนรู้ทันตัวเองให้ได้ครับ คิดดีทำดีพูดดีเป็นสีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพพรมนุษย์ เปรียบประดุจความดีที่ทำเองครับ เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่จะให้โอกาสและอุปถัมภ์เรามากที่สุดครับ ตอนนี้พี่เป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ โรงแรม My Beach ภูเก็ตนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่มาที่นี่มาสองปีแล้วครับ สำหรับพี่แล้วคณะวิทยาการจัดการเราคือกล้วยนะครับ ทุกอย่างมีประโยชน์หมดนะครับพี่ไม่ได้จบการตลาดพี่ก็ยังเป็นฝ่ายขายได้นะครับผมกล้วยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ราบอย่างเดียวยังอยู่ในป่า อยู่ทุกที่นะครับเป็นอาหารได้ของทุกคนแม้แต่ในป่ายังเป็นของนกเลยครับดังนั้นเรามีคุณค่าและมีประโยชน์ทุกส่วนจริงๆครับ ขอบคุณครับทุนในวันนั้นไข่มุกอันดามันนะครับได้เติบโตในวันนี้แล้วครับ ก็เชื่อว่าสร้างมาแล้วคณะวิทยาการก็ยังสามารถสร้างและพัฒนาเยาวชนต่อไปได้ครับ ก็อยากจะให้ศิษย์เก่าอะครับของวิทยาการจัดการครับรวมกลุ่มกันหนึ่งปีสักหนึ่งครั้งที่จะตอบแทนสังคมนะครับเชื่อว่าร้อยคนสองร้อยคนร่วมกันได้ทำกันได้ครับ